สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกติเนาะ แล้วก็ ที่คุยไว้สี่ไหล ผมก็นอกใจสี่ <laughs> สี่มาบนล่างเลยเมื่อวานเนี่ยครับ สี่มาบนล่างเลย เออ สี่สี่สามมันตามนิเคอิตามฮานอยเลย <laughs> ผมเพิ่งมาดูเพราะผมคิด วันนี้ผมคิดฮานอยปกติหลังจากนี้ออกไง สี่สี่สามเมื่อวานนี้ของฮานอยปกติมาฮานอยเอ้ยมานิเคอิเช้า สี่สาม สี่สี่สามตรงๆเลยเนาะ ชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับ ดูเป็นดูเป็นแนวทางเนาะ ใครเข้ามาแล้วมันยังไม่ได้กดข้ามโฆษณารบกวนกดให้ด้วยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วถ้ามีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับ เออทำไปได้นะ วันนี้เด่นเก้าครับ หนึ่งเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งสี่ แล้วก็แปดสี่ครับผม ร้อยมาสี่ครับ สี่ยังน่าจะอยู่เมื่อวานสี่มาตั้งสามตัวนะ ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตามครับกรณีอย่างที่บอกไปครับถ้ามีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะแล้วก็เจอกันในฮานอย วี ไอ พี ครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะครับ สวีดัสสวัสดีครับผม